อบมันฝรั่งนะคะ วันนี้จะทำ Fish and Chip ค่ะ Fish and Chip วันนี้ เมนู อบมันฝรั่งแล้ว อบเสร็จแล้วนะคะ ใช้เตาอบ สองร้อย องศา ยี่สิบ นาทีนะคะ มันฝรั่ง นี่คือชิปนะคะ ดินเนอร์แล้ววันนี้ก็ Fish and Chips นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดินเนอร์ด้วยกัน Fish and Chips ชิปก็อบมันฝรั่งนะคะ สลัดผักนะคะ ปลา ชุบแป้งทอดนะคะ Fish and Chips England อาหาร England นะคะ English food นะคะ England Fish and Chips ก็มีผลไม้ด้วยนะคะ Norwegian Heart นะคะ หัวใจนอร์เวย์นะคะ มามามาจวดมาจาดกัน เพิ่มพลังก่อนนะคะ วันนี้วันนี้ทำงานทำงานหนักทาสี ทาสีบ้านก็เลย ตามเคยนะคะ วิวหน้าต่าง สวยๆ งามๆ ได้กินอาหารอร่อยนะคะ กินด้วยชมวิวไปด้วย โรแมนติกมาก นะคะ มากินข้าวนำกันนะพี่น้อง มาด้วยคุณนายน้อย อร่อยนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ Fish and Chips ทอดปลานะคะ ปลาชุบแป้งทอด ปลาโทสนะคะ เป็นปลาโทส ปลาทะเล ชิปแล้วก็มันฝรั่ง มันฝรั่งอ่อนนะคะ อบทั้งเปลือกมันด้วยนะคะ ไม่ใช่มันฝรั่งแก่ มันฝรั่งอ่อน ก็ผลไม้เรา Heartbeat เราก็มีนะคะ ของหวาน Fish and Chips นะคะ วันนี้ กินข้าวไปด้วยชมวิวไปด้วยนะคะ หน้าต่างเราก็มีดอกไม้หลายหลากหลายพันนะคะ นอร์เวย์ก็อาหารนอร์เวย์ก็จะประมาณนี้นะคะ อาหารนอร์เวย์ บางวันก็อาหารไทยบางวันก็อาหารฝรั่งหน่อยนะคะ มามามากินกันพี่น้อง จะจัดลงมือกันนะคะ ของคนตายายก็จะประมาณนี้นะคะ มีสลัดผักด้วย น้ำจิ้ม จิ้มเผ็ดซอส มะเขือเทศนะคะ ง่ายๆค่ะง่ายๆอาหารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ